สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มอตี้ชูดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอูโน่กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมีไอพอดไอติม แล้วก็บอทอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นอูโน่ มาดูกันครับว่าผมจะเล่นยังไงกันครับ ผมก็อยากจะรู้ครับผมเซียนอูโน่มา ผมเซียนมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ยุคไดโนเสาร์ครับมาครับ จังหวะนี้ผมก็วางมันนะครับเลข9ก็ดูนะครับ ไอติมครับ คนที่มันกำลังจะวางคือไอติมนะครับ นี่ครับมันเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินครับ ผมก็ บอทเอาสีแดงผมเลยแบนไอพอดไปครับ และบวก4ไปอีกครับ บวก4แต่ไอพอด มีบวก4ครับไอพอดก็บวกต่อไปไอติมก็ได้ครับ ไอติมได้16ใบครับโคตรโคตรเยอะครับ เยอะจัดๆอะครับน้อนๆผมก็โดนแบนครับ แบนแบนแบน เนี่ยครับ ไอพอดก็ลงนะครับทุกคนก็ดูไปเลยนะครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับไอติมก็ บวก4ไปอีกครับ แล้วก็แบน ผมเลยบวก2ไปนะครับ ไอติมเลยนี่ครับ ครับผมก็ลงเลข5ไปครับ ไอติมก็แบนบอทไปครับ ผมก็จะใกล้อูโน่นะครับ ก็แบนใน พอดไป ไอพอดก็ไอติมก็แบนไปครับผมก็ลงเลข2ไปครับ เพราะไม่มีเลขอื่นครับ ผมก็จังหวะนี้ผมได้ที่1ครับ นี่ครับบวกแล้ว จังหวะนี้ผมต้องจั่วครับ เพราะผมไม่มีครับ จังหวะนี้บอทก็จะลงครับ บอทลงย้อนกลับนะครับ ไอติมก็วางไปชิวๆครับ ไอพอดก็จั่วครับเพราะไอพอดไม่มี ผมก็ไม่มีครับ จังหวะนี้ครับ ผมมีเลขหนึ่งผมเลย นี่ไปเลยครับ ดีที่ผมจั่วทันครับ แล้วผมมีเลขเก้าพอดี ไอพอดก็ ไม่มีครับ ผมดีนะผมมีเลขเจ็ดผมเลยลงไป แล้วผมก็ชนะครับ ผมก็อูโน่นะครับ ชนะไปแล้วครับ ชนะผมก็ไอติมครับ ไอพอดแพ้นะครับสวัสดีครับ